หลายคนต่างเป็นห่วงและให้กำลังใจดาราหนุ่มอย่างอ้วนรังสิตและมะม่วงภรรยาชาวเกาหลี เมื่อทั้งคู่เหมือนจะมีปัญหาทะเลาะกันรุนแรงค่ะถึงขั้นดาราหนุ่มเนี่ยออกมาอัดคลิป บอกตอนนี้มะม่วงพาลูกบินกลับเกาหลีไปแล้ว โดยอ้วนรังสิตนะคะอัดคลิปลงเพจ Flash Mango Family ระบุว่ามะม่วงผมขอโทษ เราอย่าเลิกกันเลย เขาบอกว่าตอนนี้นะคะ สิ่งที่เขาต้องเผชิญก็คือความเศร้าใจทุกข์ใจหนักสุดในชีวิต ทุกครอบครัวมีปัญหาต่างกันไป ส่วนครอบครัวผมมาถึงจุดที่เรียกว่าทางตันของความรักและชีวิตครอบครัว ตอนนี้ที่บ้านหลังนี้ภรรยาและลูกไม่ได้อยู่แล้ว เพราะเขาทั้งสองคนตอนนี้บินกลับเกาหลีไปแล้ว เพราะทุกครั้งที่เรามีปัญหาและทะเลาะกัน เขาจะใช้อารมณ์ตัดสินปัญหาและมาพูดว่าถ้าไม่มีความสุขก็กลับเกาหลีไปเลย โดยมีหลายครั้งค่ะที่อ้วนรังสิตพูดแบบนี้ แต่ครั้งนี้เขากลับเกาหลีจริงๆค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องที่จุกอกและไม่คาดคิดว่าจะทำ โดยอ้วนรังสิตนะคะ กลับไปบ้านเมื่อคืน ขณะตนออกไปหาเพื่อน เมื่อตนกลับมาบ้านมองไปที่บริเวณบ้าน ก็รู้สึกว่าบ้านหลังนี้สร้างมาเพื่อภรรยาและลูก ถ้าเขาไม่อยู่จะมีความหมายอะไร ปัญหาทั้งหมดเป็นเรื่องเล็กน้อยที่ต้องแก้ไข แต่ตนกลับใช้อารมณ์ตัดสินปัญหา จนกระทบกระเทือนจิตใจทั้งสองฝ่าย รวมถึงลูกด้วยทั้งนี้เราเป็นหัวหน้าครอบครัว แต่เรากลับเห็นแก่ตัวและใช้อารมณ์ตัดสินปัญหา ไปฟังหนุ่มอ้วนอัดคลิปลงเพจกันดีกว่าค่ะ
ตอนแรกเลยผมคิดว่าทำไมผมต้องยอมทำไมผมต้อง ต้องไป คุยกับเขาก่อนแต่หลังจากที่อารมณ์มัน มันดีขึ้น ก็เลยคิดได้ว่า มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องใช้ทิฏฐิในการ ตัดสินกับปัญหาชีวิตหรือว่าใช้อารมณ์เพราะว่าการใช้อารมณ์ตัดสินปัญหาเนี่ยมันเป็นอะไรที่มีแต่จะคอยเหมือนเอาน้ำมันราดเข้าไปในกองไฟครับ มันก็มีแต่แย่ลง เพราะฉะนั้นผมก็จะพูดตรงนี้เลยนะครับว่าผมจะไม่ทำอีกและผมก็สัญญา สัญญากับทุกคนหรือสัญญากับมะม่วงแล้วก็ลูกของผมนะครับว่าผมจะเป็น คนที่ ดีขึ้น เป็น สามีที่ดีเป็นพ่อที่ดีเป็นผู้นำครอบครัวที่ดี เพราะว่าตัวโลหะเองก็คงอยากจะมี พ่อมีแม่ ที่อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน แล้วก็รักกัน ลองนึกย้อนไปวันที่ เรา รักกัน เราแต่งงานกัน วันที่สัญญากันว่าจะรักกันแล้วก็อยู่เคียงข้างกันตลอดไป พอเรานึกย้อนกลับไปแล้วเนี่ย ก็เลยดึงสติได้ว่า สิ่งที่เรากำลังทำอยู่ มันไม่ถูก ทำไมเราถึง ทำได้แค่นี้ ความอดทนทำไมเรามีแค่นี้ เราจะต้องใช้ความอดทนให้มากกว่านี้เพื่อประคับประคองให้ครอบครัวของเรา ไปต่อได้แล้วก็อยู่กันอย่างมีความสุขไม่ใช่เพื่อใคร อย่างน้อยก็เพื่อลูกของเราเอง หลังจากนี้ผมจะทำให้ภรรยาแล้วก็ลูก แล้วก็อุทิศชีวิตของตัวเองทั้งหมด เพื่อเขา วันไหนที่มีปัญหากันอีก ก็จะมีคลิปนี้แหละครับ ที่ผมจะมาย้อนดูได้แล้วก็คอยเตือนตัวเองว่า เราควรจะทำตัวอย่างไร ก็ฝากทุกคนนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ครอบครัวของเราด้วยนะครับ หลังจากนี้นะครับผมก็วางแผนนะครับว่าจะไป ขอโทษแล้วก็ไปง้อเขาที่เกาหลี แล้วก็ให้เขา ยกโทษ ให้อภัยแล้วก็ กลับมา ใช้ชีวิต ครอบครัวให้มีความสุขกันเหมือนเดิมนะครับ
ทางคมบันเทิงขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้หนุ่มอ้วน ง้อภรรยาสำเร็จค่ะ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ